คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของการงานและการเงินค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงการงานและการเงินให้กับชาวราศีมังกรค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราถึง 12 กุมภาพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 มกราถึง 31 มกรานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมังกรกันเลยค่ะ ว่าชาวราศีมังกรจะมีดวงการเงินดีดีขนาดไหน หรือว่าจะมีดวงการเงินแบบดวงดีได้รับทรัพย์ก้อนโต หรือว่าหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงลุ้นให้กับชาวราศีมังกรกันเลยค่ะ
มาดูคำทำนายการงานและการเงินให้กับชาวราศีมังกรกันเลยค่ะ ได้ไพ่7ดาบนะคะ ช่วงนี้คนที่ทำมาค้าขายและทำธุรกิจของตัวเองนะคะ คุณมีโอกาสที่ อยากจะทำงานแบบลับๆค่ะ อยากจะทำงานแบบเลี่ยง กฎหมายนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเลี่ยงภาษีสูงนะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจและคนทำมาค้าขายในช่วงนี้ของชาวราศีมังกรค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่9ถ้วยนะคะ ช่วงนี้คนที่ ทำงานอยู่นะคะ ช่วงนี้การงานของคุณรุ่งโรจน์ค่ะ การงานของคุณดีมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานของคุณจะเด่นดังค่ะ คุณจะแก้ไขปัญหาการงานได้เก่งนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็การงานของคุณก็จะดี แล้วก็ พาให้ คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่เดอะมูนนะคะ ช่วงนี้นะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรค่ะ คุณมีโอกาสที่จะถูกหลอกและถูกโกงสูงนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการเงินก็จะโดนโกงได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงมีหนี้สินเพิ่มนะคะ ช่วงนี้สำหรับในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรค่ะ คำพยากรณ์การงานและการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ คนที่ทำมาค้าขาย คนที่ทำมาธุรกิจ คุณมีโอกาสที่จะ ทำงานแบบลับๆ ทำงานที่เลี่ยงกฎหมายอยู่นะคะ ทำงานลับๆ แล้วก็มีการเสี่ยงที่จะเลี่ยงกฎหมาย เลี่ยงภาษีนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนที่ทำมาค้าขาย คนที่ทำธุรกิจค่ะ ส่วนหน้าที่การงานของชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้กำลังรุ่งโรจน์ ช่วงนี้กำลังเด่นดัง ช่วงนี้กำลังไปได้ดีนะคะ จะพา ชีวิตของชาวราศีมังกรไปได้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกร คุณมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ มีหนี้ เพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ พากันมาดูดวง ก็ขอให้การงานและการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ขอให้คุณยิ้มสู้กับปัญหาทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ขอให้ชาวราศีมังกรฮึดสู้นะคะ ยิ้มสู้ต่อไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริง